สวัสดีค่ะพบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศรถไฟที่ศรีสะเกษนะคะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะค่ะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังจะมานะคะ นี่ก็เสียงติ้งเต้งเต้งบอกสัญญาณนะคะ ว่ารถไฟกำลังจะมา ค่ะ มาแล้วได้ยินเสียงมาแล้วค่ะ มีสัญญาณกั้นรถไม่ให้เข้าแล้วนะคะนี่ เสียงรถไฟกำลังดังมาแล้ว โอ้เป็นวัตถุไวไฟนะคะนี่ รถไฟขนวัตถุไวไฟ โอ้ยาวเลยค่ะ ค่ะนี่ก็รถไฟอีกขบวนหนึ่งมาแล้วนะคะ สลับรางกันค่ะ รถไฟไปแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ